สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานและสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จเข้าพระที่นั่งราชกรัณยสภาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงกราบ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปยังมุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกทรงคม แล้วประทับพระราชอาสน์โดยพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารสวดบทอภิธรรมมัทธสังคหะโดยใช้ทำนองสรพัญญะและวัดสุทัศน์เทพพวรารามสวดบทโอคาธรรมาอาสวาธรรมาสันโลชนาธรรมาเวทนาธรรมาโดยใช้ทำนองเลื่อน ทั้งนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานและสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมาวังชุกเป็นพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินีที่เสด็จพระราชดำเนินมาถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นประเทศแรกด้วยทรงเคารพรักและทรงเทิดทูนที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการและตั้งพระราชฤทัยมั่นในการทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและชาวโลก อันหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกทรงเป็นประมุขต่างชาติพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีมาเยือนประเทศไทยเพื่อถวายราชสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอันสะท้อนถึงน้ำพระราชฤทัยและพระราชไมตรีของทั้งสองพระราชวงศ์ที่มีความผูกพันแน่นแฟ้น เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมครบสี่จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงทอดผ้าไตรพระราชาคณะหนึ่งรูปที่ถวายอดิเรกและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแปดรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานและสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมาวังชุกเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะหน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง มีนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและนำเสด็จขึ้นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททางอัฒจันทร์ทิศเหนือและมีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะรองอธิบดีกรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลการพระราชพิธีพระบรมศพ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังทรงลงพระประมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรภูฏานทรงมีความผูกพันแนบแน่นกับพระราชวงศ์ไทยทรงเคารพรักและทรงเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นอย่างยิ่งขณะเดียวกันปวงชนชาวไทยต่างเคารพรักสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานเช่นกันและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมาถวายความอาลัยในครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา เขตบางนา กรุงเทพมหานคร เป็นวันที่สอง ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมคณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงสถาบันสมทบรวมจำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบ คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือให้ความสำคัญและมุ่งเน้นการพัฒนามหาวิทยาลัยทั้งสามวิทยาเขตคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือกรุงเทพมหานครมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตระยองและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีไปสู่ความเป็นผู้นำองค์กรด้านความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมผ่านยุทธศาสตร์เพื่อความเป็นเลิศสี่ยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องต่อเป้าหมายที่วางไว้และให้ความสำคัญของผลลัพธ์การศึกษาที่ดีทำให้เกิดบัณฑิตที่พึงประสงค์ตลอดระยะเวลา หกสิบหก ปี มหาวิทยาลัยมีการยกระดับความพร้อมและความสามารถด้านการแข่งขันการพัฒนาศักยภาพด้านการผลิตบัณฑิตการวิจัยการพัฒนานวัตกรรมการบริการวิชาการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิชาการชั้นสูงที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนโดยได้รับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยในฐานะฝ่ายผลิตร่วมกับภาคธุรกิจอุตสาหกรรมในฐานะฝ่ายผู้ใช้บัณฑิตผ่านโครงการสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานเพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาคุณภาพด้านการบริหารและการให้บริการของส่วนงานต่างๆด้วยการรับรองมาตรฐานสากลที่เกี่ยวกับระบบบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศในระบบบริหารงานคุณภาพและตรวจประเมินติดตามการรักษาระบบดังกล่าวด้วยการบริหารและการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยดีเด่นด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่อนาคตซึ่งเป็นผลงานที่ได้สร้างชื่อเสียงและได้รับการประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานภายนอก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเพล วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รับพระราชทานฉันเพลซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสี่รูปและวัดราชสิทธารามสี่รูปในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเสด็จในการนี้ด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปรับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวัน พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้า วันนี้เวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามวรวิหารสี่รูปและวัดสะเกศราชวรมหาวิหารสี่รูปสำหรับพระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากปัจจุบันมีสิบวัดได้แก่วัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสะเกตวัดประวัตินิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามโดยพระพิธีธรรมหนึ่งสำรับประกอบด้วยพระสงฆ์สี่รูป พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานรางวัลการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จออกณวังรื่นฤดีเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครประธานพระวโรกาสให้พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธารีฉัตรรองประธานกรรมการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองจากการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลประธานพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสบลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและโล่รางวัลประธานพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน สำหรับการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้พระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่ารวมทั้งร่วมเฉลิมพระเกียรติคุณและเชิดชูพระอัจฉริยภาพด้านอักษรศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรกับผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สาม วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็นวันที่สาม ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคนมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คน ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้ขอพระราชทานถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์และการออกแบบแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยทรงพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นทรงออกแบบเสื้อผ้าเครื่องประดับแบรนด์สิริวัณณวรี และของตกแต่งบ้านแบรนด์สิริวัณณวรีเมซงทั้งยังทรงออกแบบผ้าลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีพระราชทานแก่ผู้ประกอบการและราษฎรนำไปต่อยอดสร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ได้ขอพระราชทานถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการส่งเสริมสุขภาพแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยมีพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่นทรงผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยโดยทรงเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ ประเทศฟิลิปปินส์และทรงได้รับเหรียญทองประเภททีมในซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมา ด้านกีฬาขี่ม้าทรงเป็นคนไทยพระองค์แรกที่ทรงศึกษาจบหลักสูตรการขี่ม้าจากประเทศฝรั่งเศสทรงชนะเลิศประเภทเดสซาร์ในรายการ Thailand Championship Kings Cup สองพั พันสิบสอง และทรงได้รับเหรียญเงินในการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภทบุคคลในกีฬาซีเกมส์ สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ วันนี้ณบ้านเลขที่ สี่สิบสองทับสาม หมู่ แปด ตำบลเรียง อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณะนันท์กำไรรองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ครอบครัวของนายหมูใหญ่ไซนูเดนดอคอเจ้าหน้าที่อาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบลเรียงซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์หุ้มเกราะประจำชุดขณะเดินทางกลับจากการปฏิบัติหน้าที่บริเวณถนนภายในหมู่บ้านมูบาหมู่หนึ่งตำบลบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับตะกร้าสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น บุคคลสำคัญและประชาชนจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในวันนี้ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังมีราชสกุลคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิราชสกุลชยางกูลราชสกุลจักรพันธ์ราชสกุลเกษมสันต์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเครือรัฐออสเตรเลีย อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตยูเครนประจำประเทศไทยอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทยอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย กงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐอาร์เมเนียประจำประเทศไทยกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐมอลตาประจำประเทศไทยกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐคีร์กีซประจำประเทศไทยกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐโดมินิกันประจำประเทศไทยและกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐเยเมนประจำประเทศไทย ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนสำหรับการเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สำนักพระราชวังจัดจุดบริการน้ำดื่มบริการรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุจุดบริการหน่วยแพทย์จากกรมการแพทย์โดยมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทานคอยอำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำแก่ประชาชน จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริเสาวภาเอกเอี่ยมสินสวัสดีค่ะ
ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินีตลอดไป